ว้าว ตอนนี้ของเล่นมากมายเลยนะครับ ดูสิครับ เราจะมีตัวอะไรมาให้เพื่อนๆดูบ้าง ว้าว ตัวแรกครับก็ดิ้นดิ้นอยู่ตรงนี้ก็คือเจ้าไดโนเสาร์นะครับ สายพันธุ์กินเนื้อนั่นเองไทแรนโนซอรัสนั่นเอง นี่มีไฟที่ตาด้วย อ้าปากด้วยนะครับดูเป็นไงแงม นี่ไดโนเสาร์ครับ ตัวต่อไปนี่ elephant ว้าว เป็นตัวสีเหลืองนั่นเอง อ่าดูตัวไหนต่อดีนะครับ ว้าว ตัวนี้ก็คือเจ้า crocodile นี่เป็นจระเข้น้ำเค็มนะครับ แม้มันตัวมันใหญ่มากนะครับ อันนี้เราซื้อมาร้อยห้าสิบบาทนะครับ ซื้อมานานแล้ว ดูตัวต่อไปเอาดูอะไรดี ว้าว อันนี้ก็เป็นเจ้าวัวนะครับวัวแดนนั่นเอง ยกขาได้ด้วยเป็นไงครับ ยกขาได้ด้วยเจ้าวัว อ่าสไปเดอร์แมนว้าว นี่ดูตับว่าว้าว เจ้าตัวนี้นะครับ ก็คือเจ้ากอริลล่านั่นเองนะครับกอริลล่านี่ มีไฟที่ตาด้วยเป็นไงครับ นี่โอ้โห โหวันนี้ของเล่นเราเยอะมากมายเลย เราไม่รู้ว่าจะดูอันไหนดีนะครับ นี่ว้าว elephant นี่มันจะหยุด stop แบบนี้นะครับ แล้วมันจะกระดิกหางสักครู่หนึ่งนะครับมันก็จะวิ่งต่อสอยเท้ายิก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 อย่างนี้นะครับ อ่า ส่วนตัวต่อไปอยากดูอะไรดี ว้าว เจ้า buffalo เป็นเจ้าควายนะครับนี่เจ้าควายจากประเทศไทยย้อมสีขนเป็นสีเขียวนะครับ อือหือเท่มากเลยนะครับ เจ้าควาย โอ้เรายังไม่ได้ดูอีกหลายตัวเลยเนี่ย นี่ ว้าวม้ายูนิคอร์น อ่าโอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปแล้วนะครับ เจอกันใหม่นะครับ กดติดตาม subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย